มูลนิธิโพธิรังสีตอกเส้น สองพันหกร้อย ปี ภูมิใจนำเสนอคลิปวิดีโอท่านอนสมาธิผ่อนคลาย สามสิบหก ท่านอนเอามาดูนะครับนี่ก็นอนผ่อนคลาย ผ่อนคลายข้อมือข้อศอกข้อเท้าพร้อมๆกันไปเอ้าผ่อนคลายหัวไหล่อีกหัวไหล่มันจมสะบักไหล่จมก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องมานอนโอดโอยไม่ต้องไปกินยาคลายกล้ามเนื้อนอนทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วครับอ่า ดูนะครับง่ายๆครับท่าต่างๆเอ้าเรามาดูท่าหนึ่งเอ้าดูสะบักไหล่มันจมใช่ไหมแล้วก็หมุนแขนอย่างนี้นะครับหมุนไปหมุนมานะมันก็จะไปคลายกล้ามเนื้อที่มันติดอยู่ที่สะบักไหล่หรือหัวไหล่เอ๊ะของกล้วยๆนะครับเอ้าแล้วก็มาปรับสมดุลยกแขนขึ้นลงนะขึ้นคู่ลงคู่ให้แขนติดใบหูถ้าแขนติดใบหูก็ปกติแต่ไม่ติดใบหูก็ผิดปกตินะครับนะไม่ต้องไปเอ็กซเรย์ไม่ต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ แล้วครับเนี่ยปรับสมดุลได้หมดเลยอ่ามันแต่ละท่าแต่ละท่าทุกวันนี้เราต้องไปเสียเงินไปเช็คเอ็กซเรย์กลายเป็นว่าค่าอยู่ค่ายาค่ารักษามหาโหดแต่รักษาแบบง่ายๆในภูมิปัญญาเนี่ยในปวดหลังก็ทำแค่นี้เองอ๋อนอนโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยเรียนมาตั้งมากมายเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่มีปัญญารักษาตัวเองก็ไปหาเงินโอทีโอทามได้เงินมันก็ไปให้หมดให้หมอหมดเลยอันนี้ไม่ต้องครับนะสุขภาพดีก่อนอันนี้นอนดึกเกินมาเที่ยงคืนไม่มีปัญหายกแขนขึ้นลงสลับข้างกันแบบนี้นะครับอ่าเส้นตับเส้นไตเส้นม้ามก็จะคลายตัวมานะครับแล้วก็นอนดึกเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาไม่ได้ไปกินกาแฟดิโพโอวัลตินเลยเออของกล้วยนั่นเองเอาเรามาดูท่าต่อไปว่าทำอย่างไรดีอ้าวท่านี้ดูครับนี่คนเป็นมะเร็งเป็น เอส อี ภูมิแพ้ไมเกรนเนี่ยเกิดจากกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทผิดปกตินอนเหวี่ยงอย่างนี้เลยครับหมุนแขนเหวี่ยงเข่าอ่าพร้อมๆกันไปเนี่ยทำอย่างนี้ประมาณสักสิบห้าวันแต่ไม่ดีขึ้นเผาถ่านไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเวลานะครับนั่นเป็นโรคขี้เกียจไม่รู้จะดูแลตัวเองกินแต่ยายาตัวเพิ่มโรคเพิ่มปัญหาเอาอันนี้ก็นอนดึกเช่นเดียวกันนะครับอ่านอนดึกแล้วบั้นเอวด้วย ยานั้นคือตัวเพิ่มโรคเพิ่มปัญหาเพราะยามีฤทธิ์เป็นกรดกินมากและมีอันตรายต่อสุขภาพร่างกายแต่ทุกวันนี้เรากินยาเป็นอาหารแล้วเพราะนั้นคนก็เลยป่วยทั้งเมืองคนล้นโรงพยาบาลล้นแล้วล้นอีกอันนี้ยกขาขึ้นลงสลับข้างกันขาตั้งฉากคือปกติขาไม่ตั้งฉากก็เลยพ่วงล่างพังไปแล้วอ๋อนะครับ ทุกวันนี้เรากินยาเป็นอาหารสุดท้ายเราก็เลยกลายเป็นคนขี้โรคแห่งเอเชียไปแล้วนะครับร้านขายยามากกว่าร้านอาหารเกิดขึ้นกับเมืองไทยครับโอ้นี่ดูครับท่านี้ยกอาขาสลับข้างกันมากลางคลายกล้ามเนื้อหน้าขาอ้าวเรามาดูที่คลายไหมเอานี่คือโยกเข่าเนี่ยเนี่ยแค่นี้นะคิดไม่ออกเรียนมาเล็บล้มแทบตายทำไม่ได้อะไรกันนักกันหนาโอ้โหคนทำตามอาตมานี่เป็นล้านคนหายเจ็บหายป่วยแล้วนะครับเหลือท่านทำหรือยังครับอันนี้ดูว่า ยกขาขึ้นลงสลับข้างคือบริหารสะโพกกับหัวเข่าพร้อมๆกันไปเลยเอานี่ถีบอืมเห็นไหมถีบฉีกออกไปเลยเขาเรียกว่าฉีกทุเรียนแต่ถ้าขามันแบะไปได้กว้างเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะไม่ปวดอาฉีกกระปิดกระปอยฉี่ริราบระบบประจำเดือนต่างๆนะครับเอ้านี่ก็ยกขาขึ้นมาดัดขามันตรงตรงมันไม่ตรงก็ดัดให้มันตรงไม่มีปัญหาอะไรนะบริษัทห้างร้านหน่วยงานใดองค์กรใดต้องการให้เราไปรักษาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกข้อกระดูกเคลื่อนไหลติดล็อกมือชาเท้าชาออฟฟิศซินโดรมง่ายมากๆสิบไปสิบห้านาทีหายหรือจะมาเรียนโยคะเอ็กซเรย์โอ้โยคะเอ็กซเรย์นี่มีสาม สองสองสามร้อยท่านะครับโอ้รักษาแบบหัวจรดปลายเท้าได้หมดเลยอันนี้เขาเรียกว่าปวดหลังใช่ไหมครับก็เอามือสอดไปที่สะโพกแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาดึงขึ้นดึงลงเท่านั้นเองไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้ก็เรียกว่าท่าผีเสื้อขยับปีกนะครับนะ พูดถึงว่ามูลนิธิเราเนี่ยมีความชำนาญครับรักษาผู้คนแล้วเดือนละหมื่นกว่าคนโดยไม่ต้องใช้ยาเออแค่ตอกเส้นป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กนะแล้วก็หายแล้วกล้ามเนื้อมันบิดนั่นเองกระดูกมันเคลื่อนนั่นเองจากกระดูกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยเนี่ยประมาณสองนาทีสามนาทีห้านาทีหายแล้วกระดูกทับเส้นสามนาทีหายเนี่ยโอ้ออฟฟิศซินโดรมหนึ่งนาทีหายอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รับการรองรับจากภาครัฐเลยรัฐบอกว่าหายเร็วเกินไปใช้ไม่ได้อย่างนี้โอ้ แม่มันเบิกงบประมาณไม่ได้เอาไม่ว่ากันเราก็ต้องทำต่อไปอย่างเงี้ยกระดูกทับเส้นแค่นี้เองครับโอ้ยแค่นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็โยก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 เอาท่านรู้แล้วบอกต่อแชร์ต่อไลค์ต่อแล้วครับท่านจะได้กุศลหนึ่งแสนแต่ท่านรู้แล้วเงียบพักขาดทุนหนึ่งพันนะครับรู้แล้วท่านได้บุญได้กุศลถ้าบอกต่อนะครับได้บางมีสีสุขทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมาสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่มีดีต่อชีวิตก็จะหลั่งไหลกันเข้ามาอ่าอย่าลืมนะครับไลค์ต่อบอกต่อกันว่ามูลที่เรามีความชำนาญ